สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก การประหารชีวิตที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะขอนำเสนอข่าวเด่นในอดีต EP2 มาเล่าให้ท่านฟังอีก3เรื่องดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน พ.ศ. 2523 เรือประมงลำหนึ่งชื่อพรชัยนาวาของนางหนู บ้านอยู่ริมท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ออกไปลากอวนหาปลาในทะเลสงขลา ปรากฏว่าได้ลากอวนติดปลาฉลามเสือขนาดใหญ่ เพศเมีย ยาวประมาณ 5 เมตรกว่า น้ำหนักเกือบ 2 ตันมาได้1ตัว ซึ่งปลาตัวนี้มีลักษณะเป็นปลาท้องแก่ใกล้คลอด เพราะที่พุงมีขนาดใหญ่โตมาก หลังจากได้ปลาฉลามขนาดใหญ่มาแล้ว เรือพรชัยนาวาจึงหันหน้ากลับเข้าฝั่งเพื่อนำปลาที่จับได้ส่งขาย โดยลากปลาฉลามตัวดังกล่าวกลับมาด้วย เมื่อลากปลาขึ้นมาเกยตื้นได้ไม่นาน ปลาฉลามยักษ์ก็ตายลง จึงขายปลาตัวนี้ให้กับนางซ่องอายุ 38 ปี ในราคา 300 บาท เพื่อนำไปแล่เนื้อออกทำเป็นปลาตากแห้งขาย นางซ่องนำคนงานของตนมาช่วยทำการผ่าท้องของฉลามก่อนเป็นอย่างแรก เพื่อนำเครื่องในและลูกฉลามออกมาจากท้อง ปรากฏว่าเมื่อผ่าท้องจนเครื่องในทะลักออกมากองกับพื้น ก็พบลูกอ่อนของฉลามจำนวนมากอย่างที่คาดไว้ นอกจากนั้นยังพบอาหารบางอย่างอยู่ในกระเพาะของปลาฉลาม ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก คาดว่าน่าจะเป็นปลาทะเลตัวใหญ่จึงผ่าออกดู แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น และทำให้ทุกคนต้องตกใจแทบช็อก เมื่อพบว่าในกระเพาะอาหารของปลาฉลามเสือตัวนี้ มีศพผู้หญิงสาวคนหนึ่ง อายุไม่เกิน 20 ปี นอนอยู่ภายใน สภาพศพเปลือยเปล่า หน้าอกและหน้าท้องถูกฟันปลาฉลามกัดหายไป ศีรษะมีรอยช้ำ ใบหน้าและลูกตาถูกกัดเป็นแผลเวอะหวะ แขนและขาถูกกัดเละจนกระดูกแตกหัก ส่วนท่อนล่างช่วงสะโพกและอวัยวะเพศยังอยู่ครบ ศพยังไม่เน่าเปื่อย และยังไม่ถูกน้ำย่อยในกระเพาะทำลายสภาพศพมากนัก หลังจากที่ทุกคนหายจากอาการตกตะลึงแล้ว จึงรีบไปแจ้งให้ตำรวจทราบ ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างพากันแห่มามุงดูศพกันเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีใครเคยเห็นหรือรู้จักว่าหญิงสาวคนนี้คือใคร ร้อยตำรวจเอกคำลนชิดโชติร้อยเวรสภอ.เมืองสงขลาและแพทย์รีบเดินทางมาที่เกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบและชันสูตรพลิกศพหญิงสาวคนดังกล่าว แพทย์ลงความเห็นว่าศพดังกล่าวน่าจะตายมาแล้วประมาณ5วัน แต่เนื่องจากอยู่ในท้องปลาทำให้ศพไม่เน่า และเพราะเป็นเหยื่อชิ้นใหญ่ของปลาตัวนี้ทำให้การย่อยอาหารของปลาช้าลง ส่วนสาเหตุของการตายยังไม่ทราบแน่ชัดว่าถูกปลาฉลามเสือกัดกินจนตาย หรือตายจากสาเหตุอื่น แล้วปลาฉลามไปพบศพอยู่ในทะเลจึงกินเข้าไป ต้องผ่าพิสูจน์ศพเพื่อหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดก่อนจึงจะรู้แน่ชัด ในเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเป็นศพของผู้ใด ต้องรอตรวจสอบการแจ้งคนหายและการสืบสวนสอบสวนหาข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้ง ทางตำรวจสันนิษฐานว่า หญิงสาวที่ถูกพบในท้องฉลามตัวนี้ น่าจะเป็นคนที่มาเที่ยวงานคืนวันลอยกระทงที่จังหวัดสงขลา แล้วถูกพวกวัยรุ่นหื่นกามฉุดไปลุมล่วงละเมิดทางเพศ เสร็จแล้วได้สังหารหญิงสาวเพื่อปิดปาก จากนั้นนำศพไปโยนทิ้งลงทะเลเพื่ออำพรางคดี หรือหญิงสาวรายนี้อาจถูกแฟนหนุ่มล่อลวงมาร่วมลอยกระทง แล้วฉวยโอกาสพิชิตความสาว แต่หญิงสาวขัดขืนจึงใช้กำลังปลุกปล้ำ เสร็จแล้วเกิดกลัวความผิดจึงฆ่าปิดปาก แล้วโยนศพทิ้งลงทะเลไป จากนั้นปลาฉลามเสือตัวนี้ได้มาเจอศพจึงกินเข้าไปทั้งตัวเพื่อเป็นอาหาร ตำรวจคาดว่าศพดังกล่าวนี้ถูกฆาตกรรมก่อนโดนฉลามกินอย่างแน่นอนเพราะไม่มีเสื้อผ้าใส่ ถ้าหากเป็นชาวยวนอพยพจมน้ำตาย จะต้องมีเสื้อผ้าที่สวมใส่เหลือติดตัวอยู่บ้าง จากการตรวจหาในกระเพาะอาหารของปลาฉลามตัวนี้แล้ว ไม่พบเศษเสื้อผ้าแม้แต่น้อย ผมขอแทรกการสันนิษฐานของตำรวจสักหน่อยนะครับ จากประสบการณ์ของผมในการควบคุมนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ เคยมีนักโทษที่เป็นโจรสลัดปล้นฆ่าชาวยวนอพยพได้เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากปล้นและสังหารชาวยวนที่เป็นผู้ชายเด็กและคนแก่ทิ้งแล้ว จะจับตัวพวกผู้หญิงสาวขึ้นมาบนเรือประมงของโจรสลัด แล้วเจาะท้องเรือของชาวยวนอพยพ ให้จมลงไปพร้อมกับซากศพทั้งหมด จากนั้นก็จะเอาหญิงสาวที่จับมาได้เป็นนางบำเรอของพวกตนจนหนำใจ แล้วจะสังหารทิ้งลงทะเลทั้งในสภาพเปลือยเปล่าและมีเครื่องแต่งกาย ซึ่งศพหญิงสาวที่พบในท้องปลาฉลามเสือตัวนี้อาจเป็นหนึ่งในเหยื่อของโจรสลัดที่มีมากในสมัยนั้นก็เป็นได้ ทางตำรวจเจ้าของคดี อาจมองข้ามในประเด็นนี้ไปก็ได้ครับ สำหรับตัวปลาฉลามเสือท้องแก่ที่กินศพหญิงสาวเข้าไป นางซ่องได้ให้เรือประมงลากปลาฉลามตัวดังกล่าวพร้อมลูกในท้องทิ้งกลับลงทะเลไปทั้งหมด ส่วนศพของหญิงสาวรายนี้ นางซ่องและชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมง ได้ร่วมกันนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแหลมทรายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ผลสุดท้ายตำรวจจะสืบจนรู้ว่าศพนี้เป็นใครหรือไม่นั้น ผมไม่มีข้อมูลตรงนี้ครับ หากท่านผู้ใดมีข้อมูลเพิ่มเติมที่แน่ชัดสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมและท่านผู้ฟังทั้งหลายจะได้รู้รายละเอียดด้วยครับ เรื่องที่2เป็นเรื่องระหว่างกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2515 ที่วัดดงยาง หมู่ที่ 4 หมู่บ้านดงยาง ตำบลดงเดือย อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ในวันดังกล่าว ได้มีการตั้งวิกลิเกของนายทองย้อยศรีรัตน์หัวหน้าลิเกคณะสุขลอยทองย้อยเล็กมาเล่นให้ชาวบ้านดูเพื่อเก็บเงินบำรุงวัด โดยมีนายพยุงแก้วเดือนกำนันตำบลดงเดือยเป็นผู้อนุญาตให้เล่นลิเกได้ พร้อมกับได้สั่งการให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 8 มาร่วมควบคุมงานและคอยดูแลความเรียบร้อยของการแสดงลิเกด้วย ระหว่างที่รอให้คณะลิเกเตรียมการแสดงอยู่นั้น ผู้ใหญ่บ้านและกำนันที่ดูแลงานอยู่ด้วยกันได้นำเหล้ามานั่งดื่มกินเพื่อเป็นการฆ่าเวลาและเป็นการสังสรรค์กันไปในตัวด้วย โดยมีชาวบ้านอีกหลายคนร่วมวงด้วย เมื่อเหล้าเข้าปากต่างก็พูดคุยกันไปได้สารพัดเรื่อง ส่งเสียงเฮฮาตามประสาคนที่สนิทกัน จนกระทั่งเวลาประมาณ 19 นาฬิกาเศษขณะที่ลิเกเริ่มโหมโรง นายขอมทองอยู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ได้มาที่วัดดงยางเพื่อดูลิเกเช่นกัน เมื่อเห็นว่ากำนันพยุงและผู้ใหญ่บ้านอีก2 คนที่ตนเองก็รู้จักดีตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ จึงเข้าไปร่วมวงดื่มด้วย และร่วมวงพูดคุยกันเป็นที่สนุกสนาน หลังจากดื่มกินกันไปได้สักพักใหญ่จนมีอาการมึนเมากันทุกคน นายพยุงซึ่งเป็นกำนันที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เข้มแข็ง ดีเด่นจนเคยได้รับรางวัลปืนพกและแหนบทองคำจากกระทรวงมหาดไทยมาแล้ว ได้พูดตักเตือนผู้ใหญ่ขอมซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในสังกัดตำบลดงเดือย เรื่องการเลี้ยงดูผู้ร้ายและคบพวกนักเลง ทำให้ผู้ใหญ่ขอมเกิดความไม่พอใจที่ถูกกำนันพยุงพูดจากล่าวหาเช่นนั้น จึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้นอย่างรุนแรงจนมีการท้าทายกันเกิดขึ้น เพื่อนร่วมวงเหล้าเห็นท่าไม่ดีได้พยายามช่วยกันห้ามปรามเพื่อไม่ให้เรื่องบานปลายแต่ก็ไม่เป็นผล ต่างโต้เถียงอย่างไม่ยอมกัน ไม่เกรงศักดิ์ศรีกันว่าใครเป็นกำนันใครเป็นผู้ใหญ่บ้าน จนในที่สุดผู้ใหญ่ขอมได้ชักปืนพกลูกโม่ขนาด.38 ขึ้นมากระหน่ำยิงใส่กำนันพยุงจนหมดโม่ทั้ง6นัด กระสุนพุ่งเข้าเจาะร่างกำนันพยุงครบทุกนัดอย่างไม่พลาดเป้า บรรดาผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนร่วมวงเล่าต่างแตกกระเจิงเพื่อหลบวิถีกระสุน ฝ่ายกำนันพยุงเมื่อรู้ตัวว่าถูกยิงก็ได้กัดฟันชักปืนลูกซองสั้นขึ้นมาแล้วยิงใส่ผู้ใหญ่ขอมไปหนึ่งนัด กระสุนพุ่งเข้าเต็มร่างผู้ใหญ่ขอมอย่างไม่พลาดเป้าเช่นกัน หลังจากดวลปืนกันระหว่างผู้ใหญ่บ้านและกำนันแล้ว ทั้งสองคนได้ทรุดลงไปนอนกองกับพื้นจมกองเลือดบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ หลังจากทุกคนหายตกตะลึงในเหตุการณ์กันแล้ว ผู้ใหญ่บ้านที่เหลือพร้อมด้วยลูกบ้านช่วยกันนำตัวกำนันพยุงและผู้ใหญ่ขอม ส่งสถานีอนามัยอำเภอกงไกรลาศกันอย่างโกลาหลและเร่งด่วนเพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิต แต่เนื่องจากต่างฝ่ายถูกกระสุนเจาะเข้าร่างกายหลายแผลในจุดที่สำคัญด้วย ทำให้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวขาดใจตายไปทั้งกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ไม่มีใครรอด พันตำรวจโทโกมลมีทิศสม รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยพันตำรวจตรีบุญสมโกมินผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอกงไกรลาศ พันตำรวจตรีประสงค์รวยลื่นหัวหน้ากองวิทยาการจังหวัดสุโขทัย เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบเพียงกองเลือด2กองและปืนพก2กระบอกตกอยู่ที่พื้นใกล้วิกลิเก จึงเก็บปืนทั้ง2กระบอกไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นตามไปร่วมชันสูตรพลิกศพผู้ใหญ่และกำนันที่สถานีอนามัยอำเภอกงไกรลาศตามขั้นตอน เมื่อเห็นว่าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตแล้วทั้งคู่ ไม่มีผู้ร่วมก่อเหตุให้ดำเนินคดี จึงมอบศพให้ญาติทั้งสองฝ่ายนำไปประกอบพิธีทางศาสนา เป็นอันปิดคดีนี้ไปครับ เรื่องที่3ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ เป็นการทะเลาะวิวาทของพาร์ทเนอร์สาวต่างบาร์ เรื่องนี้มีสาเหตุเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันพุธที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2511 เมื่อนายมังกรซึ่งเป็นผู้จัดการและเจ้าของบาร์จอยรูม เปิดบริการอยู่ที่อำเภอบางรักจังหวัดพระนคร ได้ข้ามเข้าไปเที่ยวที่บาร์สีน้อยริมถนนสุริวงศ์ใกล้กับบาร์จอยรูมของตนเอง เมื่อเมาเหล้าจนได้ที่ก็ได้ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายอาละวาด แล้วใช้มือลูบสะโพกของนางอนงอายุ 20 ปี พาร์ทเนอร์ของบาร์สีน้อยอย่างไม่เกรงใจใครทั้งนั้น พลทหารสตีฟเทอร์เลอร์ทหารอากาศสหรัฐแฟนของนางอนงเห็นเข้าก็เกิดความไม่พอใจ จึงเข้าไปต่อว่านายมังกรจนเกิดการโต้เถียงกันขึ้น นายมังกรซึ่งอยู่ในอาการเมาอย่างเต็มที่ ชักปืนออกมาจะยิงใส่พลทหารสตีฟ แต่พลทหารสตีฟคว้าเก้าอี้ตีไปที่มือซึ่งถือปืนของนายมังกรได้เสียก่อนทำให้ปืนหล่นพื้น จากนั้นได้มีคนเข้ามาช่วยกันห้ามปรามพานายมังกรกลับบาร์ตนเองไป เรื่องจึงได้ยุติลง พวกผู้ชายไม่มีการตามเอาเรื่องกันอีก ส่วนนางอนงที่ถูกนายมังกรจับสะโพกยังคงรู้สึกเคืองแค้นนายมังกรไม่หาย วันศุกร์ที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2511 เวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ ขณะที่นางอนงเดินออกมายืนที่หน้าบาร์สีน้อย ก็เห็นนางน้อยหรือบุญเรือนอายุ 21 ปีซึ่งทำงานอยู่ที่บาร์จอยรูม ยืนเกาะรถแท็กซี่อยู่กับนายป้อมอายุ 21 ปีเท่ากัน นางอนงจึงเดินเข้าไปต่อว่านางน้อยเรื่องที่นายบังกรเจ้าของบาร์จอยรูมเข้าไปอาละวาดและจับสะโพกตนในบาร์สีน้อยเมื่อ2 วันก่อน ทำให้นางน้อยและนางอนงมีปากเสียงและด่าทอกันขึ้น นางน้อยหันไปสั่งให้นายป้อมตบนางอนงแต่นายป้อมไม่ยอมทำตามเพราะเห็นว่านางอนงเป็นผู้หญิง นางน้อยจึงวิ่งตรงเข้าไปจะตบนางอนงเอง ฝ่ายนางอนงได้วิ่งหนีแต่นางน้อยวิ่งไล่ตามไปจนทัน แล้วตบนางอนงไปหลายที นางอนงจึงชักมีดปลายแหลมออกมาแทงสวนเข้าใส่นางน้อยหนึ่งครั้งถูกเข้าบริเวณหน้าอกซ้าย จากนั้นได้เกิดการปลุกปล้ำกันขึ้นเพื่อแย่งมีด จนกระทั่งมีดกระเด็นหลุดจากมือนางอนงไป นายป้อมซึ่งยืนดูเหตุการณ์อยู่เห็นเลือดนางน้อยไหลออกมาจำนวนมากจึงตรงเข้ากระชากผมนางอนงแล้วตบไปหลายทีเพื่อแยกนางอนงออกจากนางน้อย เมื่อนายป้อมเห็นนางน้อยนอนฟุบลงไปนอนกับพื้นจมกองเลือดนายป้อมจึงหยุดตบนางอนงแล้วเข้าอุ้มร่างนางน้อยส่งโรงพยาบาลตำรวจเพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิต แต่นางน้อยทนพิษบาดแผลไม่ไหวเพราะคมมีดทะลุเข้าหัวใจทำให้นางน้อยขาดใจตายในที่สุด ทางด้านนางอนงหลังจากก่อเหตุแทงเพื่อนร่วมอาชีพ partner ต่างบาร์แล้วก็ไม่ทันจะได้หลบหนีเพราะมีตำรวจสายตรวจผ่านมาประสบเหตุเข้าพอดีจึงจับกุมตัวนางอนงไว้ได้ ร้อยตำรวจตรีสุมนเพชรบุรณินร้อยเวรสน.บางรัก รับแจ้งเหตุแทงกันตายก็รีบรายงานให้พันตำรวจโทวิทย์พิทักษ์สันติพันธ์สารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีวิเชียรมหาทัพสารวัตรปราบปราม พันตำรวจเอกสุรพงษ์นาคเสถียรผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ พันตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธ์รองผู้บังคับการทราบเพื่อเดินทางไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุ ซึ่งตำรวจสายตรวจได้ควบคุมตัวนางอนงผู้ต้องหาไว้ก่อนแล้ว จากการสอบปากคำในเบื้องต้น นางอนงได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้แทงนางน้อยจริง โดยไม่คิดว่าจะทำให้ถึงตาย ตำรวจจึงให้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ เพื่อใช้ประกอบสำนวนคดี แล้วนำตัวนางอนงไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งที่สน.บางรัก โดยตั้งข้อหาฆ่าคนตาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ